จังหวัดภูเก็ตนะคะถือได้ว่าเป็น1ใน 5 สถานที่ยอดฮิตของกองถ่ายทำภาพยนตร์จากต่างประเทศ โดยในปี 2565 ปีที่ผ่านมานะคะ พบว่ามีการเข้ามาถ่ายภาพยนตร์จำนวน 15 เรื่องจาก 15 ประเทศค่ะ ในปี 2565 ที่ผ่านมานะคะ จังหวัดต่างๆของประเทศไทยถือได้ว่าเป็นสถานที่ยอดฮิตที่จะมีกองถ่ายทำภาพยนตร์จากต่างประเทศเข้ามาถ่ายทำซึ่ง 5 อันดับแรกนะคะ ได้แก่กรุงเทพมหานคร ภูเก็ต สมุทรปราการ เชียงใหม่ และพังงาค่ะ โดยรัฐบาลเองนะคะ ได้ให้การสนับสนุนงบประมาณในการส่งเสริมการถ่ายทำภาพยนตร์ต่างประเทศในประเทศไทย รวมถึงในการจ่ายเงินคืนให้กับผู้ผลิตภาพยนตร์ต่างชาติและในปีช่วง 7 ปีที่ผ่านมานะคะ คือตั้งแต่ปี 2560 มาจนถึง 2566 ค่ะ มีภาพยนตร์จำนวนกว่า 45 เรื่องที่เข้ามาตามมาตรการในการส่งเสริมการถ่ายทำภาพยนตร์ต่างประเทศในประเทศไทย นำรายได้นะคะเข้าประเทศมาเกือบ 9,000 ล้านบาทด้วยกัน เป็นการหมุนเวียนเศรษฐกิจในอัตราทวีคูณถึง 17,000 ล้านบาทเลยค่ะ
ในส่วนของจังหวัดภูเก็ตนะครับทางด้านของนายโสพลเขี้ยมการประชาสัมพันธ์จังหวัดภูเก็ตก็ได้ให้ข้อมูลนะครับว่าจังหวัดภูเก็ตยังคงเป็นจังหวัดตัวเลือกอันดับต้นๆของประเทศในการถ่ายทำภาพยนตร์ของผู้สร้างภาพยนตร์ต่างชาติโดยภาพยนตร์และก็วีดิทัศน์นะครับและก็จังหวัดภูเก็ตเนี่ยถือว่าเป็น1ใน5ของจังหวัดอุตสาหกรรมวัฒนธรรมสร้างสรรค์ที่มีศักยภาพที่รัฐบาลเนี่ยช่วยในเรื่องของการขับเคลื่อนและก็ผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ความเป็นไทยเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจสร้างรายได้และก็ภาพลักษณ์ที่ดีให้กับประเทศสำหรับสถิตินะครับในเรื่องของการถ่ายภาพยนตร์ต่างประเทศในส่วนของจังหวัดภูเก็ตพบว่าในปี 2564 มีต่างชาติเข้ามาถ่ายทำภาพยนตร์นะครับจำนวน 3 เรื่องจาก 3 ประเทศในปี 2565 จำนวน 15 เรื่องจาก 10 ประเทศและก็ล่าสุดนะครับในปี 2566 ข้อมูลณวันที่ 13 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับมีภาพยนตร์ที่ต่างประเทศนะครับเข้ามาถ่ายทำจำนวน 3 เรื่องจาก 3 ประเทศครับ
ทั้งนี้ค่ะจากการรายงานของกองกิจการภาพยนตร์และวีดิทัศน์ต่างประเทศกรมการท่องเที่ยวกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาพบว่าในปี 2565 มีการถ่ายทำภาพยนตร์ต่างประเทศในประเทศไทยถึง 348 เรื่อง โดยในเดือนกันยายนแล้วก็เดือนพฤศจิกายนปี 2565 มีการถ่ายทำสูงสุดอยู่ที่ 42 เรื่องค่ะ ในขณะที่ล่าสุดเองเดือนมกราคม 2566 ในปีนี้นะคะ มีการถ่ายทำไปแล้ว 34 เรื่อง สร้างรายได้ให้ประเทศกว่า 298.11 ล้านบาทค่ะ ซึ่งข้อมูลนี้นะคะเป็นข้อมูลณวันที่ 31 มกราคม 2566 ค่ะ